ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มครับครึ่งเวลาแรกเสมอกันที่1 เท่าครับ สีเหลืองซุ้มกระจง สีแดงโป่งน้ำร้อนจากเขตอำเภอคลองลานครับ สุภเนตรเปิดเข้ากลางนพดลเต็มมาโรโต้แล้วครับลูกนี้ไปได้ไหม พงศกรวงใหญ่เปิดติด อยากได้หนุนเข้ามาให้ พงศกรวงใหญ่เจอนพดลลุมพลนพดลไปแล้วครับ นพดล เปิดไปทางข้างให้กับจักรชัยกอบสาลิกร จักรชัยแถวสองนพดลยิงข้ามคานครับลูกนี้ สุเมธครับ วุฒิชัยแสนหานครับผู้รักษาประตูขว้างเปิดมาสุเมธมองตั้งมาให้นพดลลุมพล นพดล ออกขวามาสุเมธไม่ทันครับจังหวะนี้ ยกมือขอโทษเพื่อน โป่งน้ำร้อนเปิดมาไข่ถึงก่อนครับนพดล โป่งน้ำร้อนจะได้คิกอินเข้ามา สุภเนตรดักได้ไหลซ้ายทะลุออกขวา สุเมธยิงโอ้โหลูกนี้ ติดบล็อกครับ เปิดย้อนกลับมาจักรชัยเบิ้ลมาออกข้างไว้ลูกนี้แถวสองไม่มีใครครับโดนตัดได้ โดยจัตุพล สุภเดชพาบนหลังมาให้กับจักรชัยกอบสาลิกร จ่ายย้อนไป ติดวัฒนาภูมิลำสกัดออกไปครับ สุเมธลองยิงไกลครับไม่เข้ากรอบเหมือนกัน หนึ่งเท่าครับผมสนุกเลยครับ อยู่ที่จังหวะใครจะสร้างสรรค์ได้ มากกว่า โอ้ลูกนี้จักรชัยมาให้กับ สุเมธบัง ปล่อยที่เข้าไปสุเมธให้นพดล นพดลยิงซ้ายก้อยไปโอ้โหสุเมธซ้ำสาบสองข้ามคานครับ โอ้ยิงกันอร่อยเหลือเกิน แต่ว่าไม่เข้ากรอบครับเฉียดไปเฉียดมาอยู่ครับ โอกาสยิงมีมากกว่าครับ โอ่งน้ำร้อนเปิดมา เอา ผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีมโป่งน้ำร้อนได้ครับ มีผู้เล่นของทางฝั่งทีม ของลาน ลงไปนอนเจ็บอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวสำรองมากันกี่คนวันนี้ ฟรีคิกของฝั่งคลองลานครับ วงศกร ให้จตุพลหน่อยยิงไกลเลยครับแม่ลูกนี้ จตุพลนำประสิทธิ์ เอาลูกนี้โดโต้จตุพลยิงตั้งสวนกลับไปแม่ บุตรสินวิจารหลวงโยธาบอกทัดบอลโดนผู้เล่นของซุ้มกระจง ออกไปครับ แต่เกมมุมครับทางฝั่งทีม ของลานยูไนเต็ดเปิดมาหน้าประตูแม่ วงศกรวงใหญ่ซัดลูกขอลูกบอลด้วย อย่าลืมนะครับรางวัลใหญ่ทายว่าใครจะได้แชมป์ ไปแล้วครับลูกนี้ จักรชัยเปิดมา นพดลแตะออกมาตรงนี้ยังทันอยู่ไหมนพดลลมพลไหลขึ้นหลังมา สุภเนศศรีกล่อม สุภเนศพาบอลบอลออกมาด้านข้างแล้วยิงโอ้โห ตรงนี้เข้ามือผู้สาวประตูวุฒิชัยแสนหาร วุฒิชัย วางเปิดไปเต็ดจักรชัยเอาบอลลง ตามไม่ทันบอลออกครับ แต่ยิงเข้ามาครับทางฝั่งทีม โป่งน้ำร้อนทิคำพรทับจาดเปิดย้อนหลังมาให้จตุพลนำประสิทธิ์ จตุพลเปิดไปเต็ด บอลมาถึงซุ้มกระจง จักรชัยมาให้สุเมธ สุเมธขวาบอลมาได้ครับสุเมธสุวรรณ จ่ายติดครับสุเมธตามทันไหมไม่ทันครับลูกนี้ จตุพลนำประสิทธิ์เคลียร์ทิ้งออกไปทันครับ แต่มุมครับซุ้มกระจงยังหนึ่งเท่าอยู่ครับสุเมธ สุวรรณซัดไป ทัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับ สุเมธมาเกมหนีมาทันครับโอ้โหลูกนี้จากยิงซ้ายก้อยสวนกลับไปครับสุพเนศศรีกล่อม คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเบอร์กันหรือเปล่า โอ้โหวุฒิชัยแสนหารคว้าหนึบติดมือเลยครับ เฉลิมพันธ์แปรสวนยาวกลับมาเลยครับ สับไก่ยูไนเต็ดพบแมวเซา เขาขอเวลานอกนะสีแดงขอเวลานอก โป่งน้ำร้อนขอเวลานอกครับหนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้งนะครับ ครั้งละไม่เกินประมาณ1 นาทีนะครับ อย่าลืมนะครับฟุตบอลลีก มิดดีเซล 2017 ครั้งที่1มีทั้ง D1 D2 ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัคร D3 อยู่ครับลีกตำบลนะครับใครที่มีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในตำบลเดียวกันนะ บางตำบลมี10 หมู่ 15 หมู่ 16 หมู่ก็ดึงมาเล่นได้หมดนะครับลีกตำบลนะครับรายชื่ออยู่ในตำบลเดียวกัน ลีก D3 ทีมที่ส่งแข่งนี้ก็สามารถ ที่จะส่งแข่งลีก D3 ได้นะครับแต่ว่า สำเนาทะเบียนบ้านต้องอยู่ในตำบลเดียวกันนะครับ เพราะว่าคนละลีกเพราะว่าเป็นลีกตำบล ส่งมาร่วมสนุกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับชิงโชครางวัลใหญ่ ทายว่า ทีมใดจะได้แชมป์สร้อยคอทองคำ2 สลึง บัตรทายผลราคา เท่าไหร่เดี๋ยวรอถามอยู่ครับ50 บาทนะ50 บาทแลกกับทอง2 สลึง 6,000 กว่าบาท1 สลึง1 สลึงเนี่ย สุเมธย้อนหลังมาให้กับสุภเนศศรีกล่อม จักรชัยลองยิงไกลข้ามคานครับตรงนี้ ใครที่สนใจก็ติดตามดูได้นะครับ มาอีกแล้ว เปิดติดตรงนี้ เดินที่คำพร ทับจับมงทิ้งออกมา อย่างได้อยู่ครับทางฝั่งทีม โอ้ยิงติดบล็อก วัฒนาภูมิรามออกครับตรงนี้ ยิงโอ้โหตรงนี้โอ้โหแหวกวงล้อม สุเมธสุวรรณนะครับหมายเลข11โอ้โหลูกผวารับไปใจครับพุทธิชัยแสนหารผู้สาประตูมีกองหลังยืนบังด้วยครับ ขึ้นนำเป็น2-1ครับ ครึ่งทางของครึ่งหลังเลยครับ คู่ต่อไปสับไก่ยูไนเต็ดพบแมวเซา สับไก่กับแมวเซามาตรวจดูเบอร์ด้วยนะครับบางทีใส่เสื้อสับเบอร์เดี๋ยวมีรางวัลดาวซันโวด้วย เดี๋ยวเราเช็คไม่ได้ เอ๊ะทีมผม ก็ยิงได้เยอะทำไมไม่ได้รางวัล ตรวจดูเบอร์ให้ดีนะครับว่าเปลี่ยนเสื้อกันหรือเปล่า จักรชัยเปิดไปติดวัฒนาภูมิลำซัดไกลครับไปถึงเฉลิมพันธ์ยานรังสีผู้สาประตู เฉลิมพันธ์ขว้างเปิดออกมาให้ เอาสุเมธเคาะไปแล้วมาโดนยิงโอ้โหลูกนี้เฉียบขาดมากครับ โอ้โห หมายเลข17ครับนพดลรุมพรยิงประตู ที่3ให้กับทีมและก็ลูกที่2ของตัวเองครับหมายเลข17โอ้ลูกนี้ สุเมธสุวรรณหยอด 100% เลยครับน้ำหนักและทิศทาง เรียกว่าสร้างจังหวะยิงได้เฉียบขาดครับลูกนี้ นพดลลุมพล นำห่างเป็น3-1ครับ แหมชิงจังหวะเล่นได้เฉียบขาดกันนพดล จังหวะเมื่อสักครู่ครับ บอกอยู่ไหมไม่อยู่ครับไปได้ไหมลูกนี้ พงศกรวงใหญ่พงศกร แต่งมาโอ้ยิงที่คำพรยิงมาติดบล็อก หล่อนแย่งออกมาไหม เขียวออกมาให้จักรชัยโต้กลับเร็วแล้วครับลูกนี้สมกระจง ออกซ้ายไปปั๊บโอ้โหสุเมธสุวรรณ โอ้สุเมธนี่ แฮตทริก อ้าว2ลูกเหมือนกันนะนำเป็น 4-1 ครับ เนี่ยเพิ่งมาเล่นกีฬาไทยมินิสเตอร์ครับระดับภาคที่จังหวัดตากมาด้วย ไปกับทีมพ่วงซิ่งครับ แล้วก็เทศบาลหนองเปงไปมา 2-3 สมัยนะครับสุเมธ เลข11กีฬาแห่งชาติครับโอ้ เล่นให้จังหวัดกำแพงเพชรมาแล้วด้วยครับหมายเลข11ประสบการณ์เยอะครับ ฟุตบอล11 คน เริ่มเกมใหม่ครับสุเมธเปิดเต็ด หวังไล่จังหวะ2ไหม ไม่ผ่านพงศกร วงใหญ่ครับพงศกร เล่นสั้นไปครับตรงนี้ หมายเลข13นาทีสังกังวานคือหลังไป เอาเอกชัยซับเกมเดี๋ยวทิ้งออกด้านข้างไว้เลยครับ ยกมาอีกที เริ่มเกมที่อินเข้ามาโอ้ยิงไกลเลยครับตรงนี้ จตุพลนำประสิทธิ์ เกี่ยวบอลลงได้ครับนพดลรุมพล อ้าว ไปได้ครับลูกนี้ จตุพล เข้ามาให้ที่คำพร ที่คำพรจ่ายทะลุมาติด สุเมธสุวรรณสกัดออกมาครับ อย่าลืมนะครับ สร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง บัตรมาดูบัตรตัวอย่างได้นะครับบัตรชิงโชค ยิงไม่เข้ากรอบครับลูกนี้พงศกรวงใหญ่ สีแดงโป่งน้ำร้อนนะครับจากเขตอำเภอคลองลาน ดินแดนที่น้ำตกเยอะที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชรเลยครับ เปิดตวัดย้อนกลับมาครับลูกนี้วัฒนาภูมิรามเอา สุเมธบังได้ไหม อย่างคือไม่ได้ครับจตุพลจ่ายออกขวาไปล็อกไม่ทันครับลูกนี้ ได้ฟาวครับผู้ตัดสินให้ทางฝั่งโป่งน้ำร้อน ที่คำพรทับจากจะเปิดลูกนี้ขึ้นไปครับ ที่คำพรกึ่งยิงกึ่งเปิดมาไม่ผ่านเอกชัยซับกลิ่นโคกออกมา ได้คิกอินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งคลองลาน ในโป่งน้ำร้อนครับ FC ที่คำพรยิงมาติดเอกชัย ช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาหลังครับ โอ้แต่พลิกมาบอลไม่ออกไปเลยนะครับ ของหลังสกัด ได้ทันท่วงทีครับพงศกรวงใหญ่ วุฒิชัยกว้างเปิดตรงนี้ ยกออกมา สุเมธลองยิงไกลไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ วุฒิชัยแสนหานกว้างเปิดมาไม่ผ่านเอกชัยซับกลิ่น โป่งทิ้งออกมา โป่งน้ำร้อนจะได้เล่นอีกครั้งหนึ่ง ไปได้ไหมลูกนี้วัฒนา เตะ จิ้มมาทันครับลูกนี้ จักรพันธ์ป้อมมงกุฎเคาะเข้ากลางไปให้นาที สังกังวานโอ้ลองยิงไกลครับไม่ได้ วุฒิชัยแสนหารคว้างเปิดออกขวาไป ของลานแตะหนีไปที่คำพรมา โอ้เสียนบอกมีการฟาว ให้ทางฝั่งทีมโป่งน้ำร้อนครับ ที่คำพรทับจาดจะเป็นผู้เปิดตรงนี้ขึ้นไป ทีพรเปิดเต็ด นาที ต่อกลางมาไปได้ไหมตรงนี้วัฒนา โอ้ยตรงนี้ซัดไกลเลยครับที่คำพร ครับและผู้ควบคุมเวลาการแข่งขันปานทองจันทร์พุทธกดกริ่งให้สัญญาณ ผู้ตัดสินนิคมสนิทมาป่านุวิบูลเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังคู่ที่2ผลปรากฏว่าเสื้อสีเหลืองครับซุ้มกระจงก็เอาชนะ ทีมโป่งน้ำร้อนเสื้อสีแดงไปได้4-2ครับสุเมธสุวรรณหมายเลข11 2ประตูหมายเลข17นพดลลุงพล2ประตู ฝั่งนี้ ทีม โป่งน้ำร้อนหมายเลข12ครับที่คำพรทับแจกยิงตีไข่แตกมา ไปแล้วครับโอกาสหน้ายังมีอีกครับ ก็ยังนำโด่งต่อไปสำหรับทีมซุ้มกระจงครับ